มาเลยค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ เรื่องที่ดีต่อสุขภาพนี่สุขภาพเนี่ยนะคะ มันมันขายกันไม่ได้เนาะเออนะคะ เชิญเลยค่ะคุณพี่ขานะคะอ่าพวกเราคะวันนี้นะคะทำชี่กงกันนะคะ ฝึกหายใจแบบชี่นะคะ หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจเข้าลึกๆท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบค่ะ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆนะคะ ช้าๆนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยโอ้โหได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสุริพรธนศิลป์นะคะ มานำทำชี่กงเลยนะคะ พวกเรา นายแม่มาเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำจากต้นตำรับเนี่ยนะคะ รับรองว่าได้ประโยชน์ก่อนนะก่อนอื่นเราก็จะทดสอบพลังชี่ก่อนนะคะ พลังชี่เนี่ยใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ แยกห่างออกจากกันช้าๆนะคะ แล้วก็เอามาชิดกันแต่ไม่ให้แตะโดนกันนะคะ แล้วลองจำความรู้สึกนะคะ ในระหว่างที่เราทำดูนะคะว่าเรารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เชิญเลยนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกแรกก่อนที่จะทำชี่กงนะคะ หายใจลึกๆค่ะ อ่านะคะ ในขณะที่โซนฝังเข็มเราก็ฝังกันต่อไปนะคะ โซนพอกตาเราก็พอกกันต่อไปตอนเราหายใจแบบชี่ได้นะคะอ่านะคะ เชิญเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณพี่วางถุงแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะไม่หายนะคะ เชิญเลยนะคะอ่า นะคะ ในขณะที่หมอนวดปรับสมดุลแล้วก็ ไปนะคะ อย่างไม่ยั่นเลยนะคะ โอ้โห นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะนะคะ วันนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เราทดพลังแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะกระตุ้นจุดค่ะ เขาเรียกจุดจักระใน ภาพดี พลังงานในร่างไหลเวียนได้ เขาจะ จุดที่หนึ่งเนี่ยคือจุดก้น จิต นะคะเท้า เสร็จแล้วนะคะ ช้าๆ เข่าลง ออก ย่อก็ได้นะคะ หลายท่าน ก็ เรา หายใจ นะคะ คือ ค่ะโอ้โหพลังชี เรานะคะ อ่า รอบนะคะ เราจะขยับขึ้นมาตรงจุดกลางหน้า กลางอกนะคะอัน ทุกท่านตั้งตั้งแขนนะคะเป็นมุมฉากนะคะแล้วค่อยแยกออกจากกันช้าๆพร้อม ค่ะแล้ว ให้ก้าวบ่าไหล่เราได้ยืดยืดยืดเหยียดค่ะ แล้วก็หุบแขนช้าๆหายใจออกค่ะอืม โอ้โหคุณพี่ตั้งใจ เลยนะคะพลังชีกำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรานะคะอ่าหายใจเข้าลึกๆอ่าแยกอกจากกันนะคะหายใจออกค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะทุกท่าน นะคะอ่าทางนู้นมาใหม่นะคะมาทำกันได้เลยคุณป้าเดี๋ยวหนูให้หนังสือเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ ไม่เกะกะค่ะไม่เกะกะอ่าจุดต่อมานะคะจุดคอหอยค่ะจุดคอหอยนะคะให้เราวางจิตไว้ที่กลางคอหอยนะคะหันหน้าไปทางซ้ายค่ะแล้วหายใจเข้าลึกๆอ่าหันหน้าไปทางขวาหายใจออกค่ะ ทำสักสามรอบทำช้าๆนะคะความจุปอดพวกเราจะไม่เท่ากันนะคะหายใจลึกของอีกคนนึงอาจจะไม่เท่ากับอีกคนนึงก็ได้นะคะ ให้มีทำแบบมีสมาธินะคะ เหมือนเรายืนถอดรองเท้าอยู่บนสนามหญ้านะคะอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เราจะได้พลังจากธรรมชาตินะคะ อ่าเยี่ยมเลยค่ะทุกท่านค่ะนะคะทำทั้งหมด อ่าเยี่ยมเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อครบสามรอบเราจะขยับที่ เรียกว่า กวาง หว่างคิ้ว ตาไป ใจเข้าค่ะ มองไปทางซ้ายนะคะอันนี้กล้ามเนื้อลูกตา ทางขวาค่ะหายใจออก อ่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อรอบดวงตานะคะ กรอกตาไปแล้วก็กรอกตากลับด้วยนะคะหายใจเข้าแล้วก็อย่าลืมหายใจออกด้วยนะคะทุกท่านอ่าและจุดสุดท้ายนะคะสำคัญมากนะคะอยู่กลางกระหม่อมให้เราใช้นิ้วชี้แล้วนิ้วกลางชี้ขึ้นด้านบนนะคะเหยียดมือขึ้นนะคะให้สุดแขนเลยนะคะพร้อมกับหายใจเข้าค่ะ อ่า ใน ชี้ ก้อย หาเหยียดเข้าไปค่ะ ลึกๆนะคะอันนี้แก้ไหล่ติดนะนะคะก้าว หมดเลยลดมือลงมาช้าๆหายใจออกค่ะให้ชี่กงต้องสัมพันธ์กับลมหายใจนะคะอ่าหายใจเข้า สามรอบนะคะลึกๆหายใจออกผ่อนคลายค่ะโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะ สามครั้งนะคะอ่าชี้ ลึกๆ เนื้อ ไม่ตึงนะคะไม่คิ้วขมวดนะคะไม่เกร็งกล้ามเนื้อบ่าไหล่นะ ยิ้มให้ตัวเองได้นะคะเออวันนี้เรารักตัวเองเนาะ ลมหายใจออก อ่าค่อยๆลืม ช้าๆนะคะ อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดเลยค่ะคุณพี่เป็นยังไงคะทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้มีหนังสือมาแจก อ่าน้องๆนี่นะคะกับอาจารย์นะคะจากคณะพยาบาลศาสตร์จุฬานะคะนำหนังสือมาแจก ขอบคุณในการมีส่วนร่วมนะคะ ที่บ้านนะคะ เลยนะคะ อ่า เลย